ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำไปสอบครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคลิปนี้นะครับผมทำใหม่ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเรื่องเสียงที่น่าจะเป็นแบตมันมันหมดนะครับ ที่ตัวไมค์ผมแล้วมันทำให้เสียงมันหายไป ทีนี้ผมก็เลย อัดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นแนวถามตอบของ ประกาศคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเรื่องข้อกำหนดทางจริยธรรมเจ้าหน้าที่และบุคลากรอื่น ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฉบับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ แก้ไขเพิ่มเติมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ซึ่งข้อมูลในในเนื้อหาตัวนี้มันได้ผมได้ ลงเนื้อหาที่มันมีการแก้ไขไปแล้วนะครับ คือตัวประกาศน่ะเดิมมันจะมีอยู่ฉบับฉบับตัวแรกน่ะจะเป็นตัวยึดอยู่แล้ว แล้วก็ฉบับที่สองมันก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติม ซึ่ง ผมได้ทำคลิป สั้นๆแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบสองฉบับเลยนะครับว่ามันมีข้อแตกต่างกันในจุดไหนนะครับ ซึ่งในคลิปตัวเนี้ยผมได้ใส่เนื้อหาที่มันเป็น เนื้อหาที่แก้ไขแล้ว แต่ว่าจะมีบางส่วนที่มันเป็นเนื้อหาที่เป็นของตัวพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นเนื้อหาหลักนะครับ ตัวไหนที่มีแก้ไขเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ประกาศนะครับ ชื่อเต็มชื่อยาวมากเลยนะ ชื่อว่าประกาศคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน เรื่องข้อกำหนดทางจริยธรรมเจ้าหน้าที่และบุคลากรอื่นของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ มาดูประกาศตัวนี้นะครับ อันนี้ของปีหกหนึ่งเนาะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และใช้บังคับ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ตัวฉบับที่สอง วันที่ให้และวันที่ประกาศและใช้บังคับก็ ตัว สิบสองเนี่ยใช้เดือนนี้เลยเดือนที่เรากำลังจะสอบกันก็คือวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ อ่าถัดกันเลยนะ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนวันใช้บังคับนะครับ ใช้คำว่าผลจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็คือประกาศวันที่ สิบสอง พฤศจิกาใช้บังคับวันที่ สิบสาม พฤศจิกา คล้ายๆกันครับ ฉบับนี้ประกาศใน ในในราชกิจจานุเบกษาวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมใช้บังคับคือวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ เอ่อ ตัวนี้อันนี้คืออ่าประกาศเป็น เขาเรียกประกาศอะไรคือประกาศตัวเหมือนให้ไว้นะครับ คือให้ไว้วันที่ ยี่สิบห้า ต่อมาครับผู้รักษาการ จุดต่อมาเป็นผู้รักษาการก็คือประกาศคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินน่ะ เรื่องข้อกำหนดทางจริยธรรมเจ้าหน้าที่อ่ะประธานผู้รักษาการก่อนนะผู้รักษาการก็คือประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับซึ่งมีตอนท้ายชื่อพลเอกชนะทัพอินทามะละ ทั้งสองฉบับนะครับเป็นทั้งสองฉบับเลยก็จะเหมือนกันในจุดนี้นะครับก็คือผู้รักษาการจะเป็นประธานกรรมการ กรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ต่อมาคณะกรรมการในที่นี้ในประกาศนี้หมายถึงใครคณะกรรมการ ในนิยามของประกาศนี้หมายถึงคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ และก็ผู้ว่าการ ผู้ว่าการก็คือผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับตัวนี้ตรงไปตรงมา และประกาศนี้นะครับใช้บังคับ กับใครบ้าง ประกาศฉบับนี้นะครับประประกาศตัวจริยธรรมเจ้าหน้าที่ใช้กับเจ้าหน้าที่และบุคลากรอื่นของสำนักงานเนาะ ใช้กับเจ้าหน้าที่และบุคลากรอื่นของสำนักงานนะครับ ทีนี้เจ้าหน้าที่คือใครเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ตัวนี้หมายถึงนะครับข้าราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับตามนิยามของ ประกาศตัวนี้ครับเจ้าหน้าที่จะหมายถึงแค่ข้าราชการ สำนักข้าราชการการตรวจเงินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเท่านั้นนะครับ ส่วน เจ้าหน้าที่อื่นจะหมายถึงนิยามอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะจงตรงนั้นอีกทีหนึ่งต่อมาคือสำนักงานคือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับอ่า บุคลากรอื่นนะครับตัวเนี้ยมันน่าออกข้อสอบคือมันมันออกอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใครอ่านแล้วไม่ได้เห็นความต่างหรือไม่ได้เจาะประเด็นลงไปนะครับก็คืออ่าตัว ตัวสาม สามจุดเนี่ยครับก็คือประกาศเนี้ยจะใช้กับใครเนาะมันบอกว่าเจ้าหน้าที่ประกาศบอกว่าเจ้าหน้าที่และบุคลากรอื่นของสำนักงาน ทีเนี้ยที่เขาจะถามได้ก็คือ ตัว ข้าราชการนะครับหมายอาจจะว่าข้าราชการตามนิยามของ ประกาศ จริยธรรมตัวเนี้ยหมายถึงข้อใดกอไก่ข้าราชการขอไข่ลูกจ้างคอควายเจ้าหน้าที่อ่าอ่าลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำอะไรก็จะอันนี้อันนี้ไปแล้วงองูถูกทุกข้ออ้าวเราอ่านพรบตัวอื่นหรืออ่านประกาศมาข้าราชการหมายถึงลูกจ้างเจ้าหน้าที่อาจกาไปเลยอันเนี้ย อันเนี้ยจะต่างนะครับจะต่าง จะต่างข้าราชการถ้าตามนิยามของประกาศตัวนี้ก็คือเป็นข้าราชการอ่าข้าราชการเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยเจ้าหน้าที่จะหมายถึงข้าราชการนะครับแล้วก็ บุคลากรอื่นจะหมายถึงที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญลูกจ้างและให้หมายรวมถึงผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับหรือของสตงเนี่ยครับอันนี้เห็นความต่างเนาะยกตัวอย่างข้อสอบให้เห็นด้วยนะครับ บุคลากรอื่นนะครับแต่บุคลากรอื่นเนี่ยประกาศก็ใช้บังคับด้วยนะแต่ว่ามันจะต่างตรงนิยามเน้นหน่อยเพราะว่ามัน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 จะไม่เหมือนคนอื่นเท่าไหร่นะครับก็คือบุคลากรอื่นตาม ประกาศนี้ก็คือที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญลูกจ้างและบุคเจ้าหน้าที่อื่นที่ มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ ในอำนาจของสตงนะครับ ข้อต่อมาครับ บุคคลใดมีอำนาจตีความและวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาที่เกิดจากการบังคับใช้ประกาศนี้นะครับ ต่อคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ก็ หาจุดจำก็คือ การตีความกับตีการวินิจฉัยปัญหาเนี่ยก็คือ น่าจะเข้าที่ประชุม เพราะฉะนั้นที่ประชุมก็น่าจะ มีเยอะกว่าหนึ่งคนนะครับ ก็จำเป็นว่าถ้าตีความวินิจฉัยปัญหาของ ประมวลจริยธรรมตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ เป็นคณะกรรมการนะตีความวินิจฉัยชี้ขาดนะครับ ข้อต่อมาครับ มาดูมาตรฐานทางจริยธรรมครับ มาตรฐานของ ทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ มันจะมีอยู่สาม สาม สามก้อนใหญ่อ่ะเรียกว่าสามก้อนเนาะสามก้อนใหญ่นะครับ ก็คือจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์จริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่และจริยธรรมในการดำรงตน ก็คือจะแบ่งเป็นสามก้อนสามหมวดนะครับสามเรื่องแล้วกันสามชุดอ่ะแล้วแต่จะเรียกก็คือ มีอุดมการณ์หน้าที่และดำรงตนนะครับ ซึ่ง ก็แต่ละหัวข้อแต่ละก้อนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเป็นก้อนย่อยอีกทีหนึ่งนะอุดมการณ์ หน้าที่และดำรงตน ทีนี้มาดู อุดมการณ์เนี่ยจะมีสี่มีสี่คืออะไรสี่คือยึดมั่นยึดถือปฏิบัติไม่เรียกไม่รับนะครับยึดมั่นยึดถือปฏิบัติไม่เรียกไม่รับเนาะยึดมั่นคืออะไรยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ยึดถือล่ะครับยึดถือคือยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนนะครับและก็ต้องปฏิบัตินะครับต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ และข้อสี่ครับไม่เรียกไม่รับหมายถึงไม่เรียกไม่รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดในการปฏิบัติหน้าที่นะครับอันนี้คือจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์อุดมการณ์อุดมคติ และ ประมาณนี้ครับเป็นอุดมการณ์อุดมการณ์หมายถึง สิ่งที่เรามุ่งมั่นและตั้งใจแล้วก็เป็นความ เป็นความวาดหวังของเราเออคือเป็นโลกใน ในอุดมคติหรืออุดมการณ์นั่นเองก็คือสี่ข้อนี้ในจริยธรรมข้อนี้เขาบอกว่ายึดมั่นยึดถือปฏิบัติแล้วก็ไม่เรียกไม่รับนะครับยึดมั่นยึดถือปฏิบัตินะ ต่อมาจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่นะครับมีแปดข้อนะครับมีแปดข้อ มีแปดข้อมีอะไรบ้างในการปฏิบัติหน้าที่ก็ ถ้าถามโจทย์ถามก็จะถามว่า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ จริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ อันนี้จะง่ายกว่าแต่ถ้าถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่อะไรเงี้ยก็ถ้าถามอย่างนี้มา เราจะตอบได้เราต้องจำอีแปดข้อนี้ให้ได้นะครับแปดข้อนี้มีอะไรบ้าง มีหนึ่งต้องปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายการตรวจเงินของแผ่นดินนะครับและสองปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถสามต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณและความรับผิดชอบ สี่ต้องไม่รับของขวัญของกำนัล ห้า ข้อสี่เนี่ยจะคล้ายๆอุดมการณ์เนาะ อุดมการณ์บอกว่า แต่อุดมการณ์มันบอกว่าปึ๊บปึ๊บไม่เรียกไม่รับเนาะไม่เรียกไม่รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่น แต่ของ ตัวปฏิบัติหน้าที่บอกว่าต้องไม่รับของกำนันเนาะของขวัญของกำนันอ่ะมันมันใช้คำต่างกันนิดหน่อยแต่ว่า อาจจะคล้ายๆกัน ใช้คำไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้า โจทย์ให้มาว่าไม่รับของของกำนันเนี่ยจะอยู่ในการปฏิบัติหน้าที่เนาะ แล้วก็ไม่ทำขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมข้อหกบอกว่าให้การเกี่ยวกับเรื่องการให้ข้อมูลข่าวสารตามข้อเท็จจริงเนาะต่อ ประชาชนและผู้สื่อข่าวหรือว่าต่อคนอื่นนะครับและข้อเจ็ดครับต้องรักษาความลับของทางราชการข้อแปดต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างอิสระและยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมนะครับ อ่ะโดยสรุปสั้นๆนะครับแปดข้อเนี่ยมันก็จะกล่าวถึงแปดเรื่องแปดคำนะครับซึ่งผมจับคำที่เป็น คำสำคัญในประโยคมาให้ ข้อที่หนึ่งนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ก็จะต้องบอกว่ามี คำที่ต้องจำก็คือคำว่านโยบาย นโยบายก็คือบอกปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินก็คือทำตามนโยบายข้อที่สองครับ keyword อยู่ที่คำว่าเต็มกำลังความสามารถเนาะคือทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถข้อที่สามคือจรรยาบรรณครับเขาบอกว่าต้องทำตามจรรยาบรรณและความรับผิดชอบข้อที่สี่ของกำนันหรือของขวัญก็ได้ก็คือไม่รับของขวัญและของกำนันข้อห้าครับไม่ทำขัดกันขัดกันเรื่องคืออะไรคือไม่ขัดกันอ่ะข้อที่ห้าคือถ้า keyword ก็คือขัดกันขัดกันคือขัดกันของประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมและข้อที่หก keyword คือข่าวสารก็คือการให้ข้อข้อมูลข่าวสารตามข้อเท็จจริงแก่สื่อแก่ประชาชนนะครับข้อที่เจ็ดครับ keyword อยู่ที่คำว่ารักความลับนะครับคือคือรักษาความลับของทางราชการและข้อที่แปดครับปฏิบัติหน้าที่อย่างอิสระ keyword คือคำว่าอิสระนะครับยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมอันนี้คือจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ต่อมาครับ จริยธรรมในการดำรงตนเนาะมีสามอย่างคืออุดม หน้าที่ดำรงตนนะครับดำรงตนจะมีอยู่เจ็ดข้อ เจ็ดข้อก็คือเป็นคำแนะนำ ด้วยความหวังดีจากคณะกรรมการว่า ในการ ทำงานหรือว่าในการครองตนครองงานเนี่ยควรจะมี เจ็ดข้อนี้แล้วเราจะใช้ ชีวิตในราชการได้อย่างอยู่รอดปลอดภัยนะครับก็คือหนึ่งอุทิศเวลาแก่ราชการนะครับอุทิศเวลาแก่ทางราชการสองปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความเต็มใจรวดเร็วและเสมอภาคข้อสามครับ ดูแลรักษาและใช้ทรัพย์สินของทางราชการอย่างประหยัดและคุ้มค่าข้อสี่ครับยกย่องให้เกียรติผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ร่วมงานผู้รับตรวจและผู้อื่นข้อห้าครับไม่นำผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนและไม่เอาเปรียบผู้ร่วมงานข้อหกครับไม่คบหาสมาคมหรือสนับสนุนผู้ประพฤติผิดกฎหมายและข้อเจ็ดครับไม่กระทำล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศนะครับ เอ่อ keyword ก็ถ้าเป็นเจ็ดข้อนี้ก็เรื่องของเวลาเนาะข้อหนึ่งอุทิศเวลา แล้วก็ข้อที่สองก็คือประชาชนคือปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความเต็มใจรวดเร็วเสมอภาค ข้อที่สามเนี่ยจะเกี่ยวกับการทรัพย์สินเกี่ยวกับทรัพย์สินก็คือใช้ทรัพย์สินและเวลาของราชการอย่างประหยัดคุ้มค่า ข้อที่สี่นี่ครับเกี่ยวกับการยกย่องให้เกียรติก็คือยกย่องให้เกียรติผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานผู้รับตรวจและผู้อื่น และข้อห้าครับข้อห้าว่า ไม่นำผลงานผู้อื่นมาเป็นก็คือไม่เอาเปรียบผู้ร่วมงานไม่เอาเปรียบในที่นี้ไม่ถึงหมายถึงว่าไม่เอาเปรียบในเรื่องของอ่า ทุกอย่างนะครับรวมกระทั่งอ่าไม่เอาผลงานก็คือไปอ่าให้เพื่อนเอาเปรียบเป็นเพื่อนทำงานแล้วแบบเวลามีผลงานแล้วไปไปแอบไปรับเคลมอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปแย่งมาเป็นผลงานของตัวเองเนี่ยอันนี้คือไม่เอาเปรียบเนาะ แล้วก็สมาคมสมาคมก็คือไม่ไม่คบหาสมาคมกับผู้ที่ประพฤติผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ละเมิดนะครับไม่คือไม่ล่วงละเมิด อ่าจะอาจจะเป็นเวิร์ดว่าไม่ล่วงก็ได้ไม่ล่วงคือไม่ล่วงละเมิดคุกคามทางเพศนะครับหรือจะจำคำว่าเพศไปก็ได้เพราะว่าเพศเราก็จะตีความได้ประมาณนี้คือผมพยายามหาคำ ที่มันเป็นสำคัญในประโยคเพื่อที่จะให้เพื่อนๆจำคำนี้ได้พอเพื่อนๆจำคำนี้ได้ครับเพื่อนๆก็จะ อ่าพอไปอ่านขยายความเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้าใจหรือนึกออกเองครับจำแค่คำเดียวเราไม่จำไปเป็นประโยคยาวเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราด้วยเวลาแล้วก็ข้อจำกัดในหลายๆด้านเนี่ยครับเราจะจำไม่ได้ทั้งหมดแต่ถ้าเราจำคำหนึ่งได้แล้ว ข้อมูลมันจะเป็นโครงข่ายเชื่อมโยงกันเพื่อนๆก็จะจำได้นะครับ ทีนี้มาดูกอ่ากมจครับกมจในประกาศนี้คืออะไรกมจเนี่ยเป็นคำย่อนะครับเป็นคำย่อของ อ่าคณะกรรมการคณะกรรมการหนึ่งในของประกาศตัวนี้ก็คือคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่และบุคลากรอื่นของสำนักงานนะครับอันนี้คือคำเต็มนะครับ โจทย์อาจจะถามคำย่อก็ได้ถ้าถามคำย่อเพื่อนๆก็ต้องใส่จุดให้ถูกนะ step แรกต้องจำว่าอีกมจเนี่ยมันมีจุดอยู่กี่จุดมันมีอยู่สามจุดนะ มันมีอยู่สามจุดเพราะฉะนั้นใส่จุดลงถ้าเพื่อนๆใส่จุดลงไปครบนะเพื่อนๆจะตอบได้แต่บางที choice มันอาจจะมากกมจจุดอ่ากจุดมจจุดอ่ากม จุดจจุดอะไรเงี้ยเอามาหลอกถ้าเพื่อนๆไม่สังเกตเรื่องจุดนะบางทีก็จะถามมาง่ายๆอย่างเงี้ยครับแต่หลายหลายคนก็จะตกม้าตายเรื่องจุดนะครับเพราะฉะนั้นเล็กๆน้อยๆก็อยากจะให้ใส่ใจไปด้วยนะครับ ก็วิธีการจำนะครับซึ่งมันยาวมากเลยชื่ออะไรตั้งสองบรรทัดนะครับ สองบรรทัดจริงๆอ่ะ คำคำย่อมันก็แค่คำว่าคณะกรรมการเนาะกอไก่นี่คือคณะกรรมการมอม้านี่คือมาตรฐานทางอ่ามาตรฐานเฉยๆครับกอกอไก่กรรมการมอม้ามาตรฐาน จอจานเนี่ยทางจริยธรรมนะครับ อันนี้คือคำย่อที่มันควรจะเป็น แต่ทีเนี้ย มันอยู่ในประกาศตัวนี้ มันก็เลยมีคำว่าของเจ้าหน้าที่และบุคลากรอื่นของสำนักงาน อันเนี้ยเป็นอีกวรรคหนึ่งที่เราต้องจำ แต่เบื้องต้นเราจำคำว่าคณะกรรมการนะครับ มอม้าคือมาตรฐาน จอจานคือทางจริยธรรมนะ คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่และบุคลากรและบุคลากรอื่นของสำนักงาน เรียกโดยย่อว่ากจุดมจุดจจุดนะครับ ทีนี้มาดูคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม หรือกมจเนี่ยครับ เมื่อ นับรวม เลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการมีกี่คนนะครับ <coughs> จริงๆกรรมการนะมันจะมีอยู่น่าจะไม่ ประมาณแปดคนเนาะ ไม่แน่ใจไอ้ไอ้เนี้ยข้อนี้ไม่แน่ใจว่า ปกติโดยปกติผู้ช่วยเลขาเนี่ยเขาจะไม่นับรวมเป็นกรรมการเนาะเพราะว่าเป็น <coughs> เป็นเลขานุการอะแต่งตั้งอีกทีนึงจริงๆตัวกรรมการน่าจะมีอยู่แค่ประมาณแปดคนนะครับและอีกสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการนะครับ แต่ถ้าถามก็จะถามได้แหละครับส่วนมากก็ถ้าถ้าเคยถามก็จะถามว่าเมื่อนับรวมกรรมการเลขานุการไม่กี่คนก็ประมาณไม่เกินเจ็ดไม่เกินสิบคนนะครับแต่ว่าถ้ากรรมการจริงๆน่าจะประมาณ ประมาณแปดนะครับ แปดก็คือใครบ้างประธานหนึ่งรองประธานหนึ่ง กรรมการที่เป็นข้าราชการเกษียณหนึ่ง และก็ผู้ว่าการหนึ่ง แล้วก็ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสามคนเลขานุการหนึ่งคนและก็เลขานุการก็จะไป ตั้งผู้ช่วยเลขานุการอีกสองคน นะครับ ทีนี้มาดูรองประธานครับรองประธาน รองประธาน คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ เป็นใครครับ อืมรองประธานนี่เขาบอกว่าเป็นกรรมกรรมการ กรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ กรรมการตรวจเงินแผ่นดิน หนึ่งคนนะครับที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการเนาะ คือกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหนึ่งคนโดยมาจาก คณะกรรมการการตรวจเงินแผ่นดินนะครับคัดเลือกมาหนึ่งคนเพื่อ มอบหมายให้มาเป็นกรรมการ นะครับ อ๋อมาเป็นรองประธานขออภัยขออภัยตาลายตาลาย อ่า รองประธาน คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยครับก็คือมาจากกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนาะรองประธานมาจากกรรมการตรวจแผ่นดิน อ่าที่อ่าคัดเลือกจากหรือว่าอันนี้ใช้คำว่าที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการเนาะก็อาจจะเป็นผู้อาวุโสสุดเก่งสุดนะครับก็มอบหมายมาเป็นรองประธานหนึ่งคน แล้วก็กรรมการกรรมการก็จะมีอยู่สองคน ก็คือผู้ว่าการหนึ่งคนนะครับกรรมการผู้ว่าการหนึ่งคนและอดีตข้าราชการสำนักงานบริอ่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยระดับบริหารสูงอีกหนึ่งคนนะครับ ทีนี้ กรรมการที่เป็นอดีตข้าราชการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับมีวาระดำรงตำแหน่งกี่ปีกี่วาระนะครับตอบสามปีไม่เกินสองวาระอันนี้เป็นฉบับแก้ไขแล้วนะผมใส่มาแล้วแต่ถ้าเป็นฉบับเดิมมันบอกว่าตัวประกาศตัวแรกบอกว่าสี่ปีนะแต่ไม่เกินสองวาระเนี่ยเหมือนกันบทความเนี่ยนะครับก็เป็นฉบับแก้ไขแล้วนะครับ แล้วก็กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอันนี้เป็นของเดิมเนาะของเดิมก็คือสามด้านอ่ะอาจจะถามได้เพราะว่า ตัว ตัวที่เป็นเกณฑ์ในการสอบอ่ะเขา ระบุแค่ว่า กรรมการ ไอเกี่ยวกับประมวลประกาศจริยธรรมนะครับเพราะนั้นมันออกสองฉบับเพื่อนๆก็ต้องก็ต้องรู้ด้วยว่าไอ้ฉบับหนึ่งน่ะ มันมีสามด้านเนี่ยก็คือตรวจเงินแผ่นดินกฎหมายบริหารทรัพยากรบุคคล แต่ว่าฉบับที่สองนะครับมันก็จะบอกว่าสามคนไม่ไม่ได้ระบุเจาะจงมานะครับเป็นเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านการตรวจเงินแผ่นดินอ่ะสามคนนะครับอ่าตัวฉบับ แรกก็จะระบุไปเลยนะครับอ่าเหมือนฉบับสองก็เหมือนขยายกรอบให้กว้างขึ้นนะครับผมมีอธิบายอีกคลิปหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าสองฉบับเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีสามคนนะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสามคน และก็อายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าปี เลขานุการนะครับเลขานุการของคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย คือใครนะครับก็คือผอ.สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับคือผอ.สำนักทรัพย์ทีนี้เราจะไม่สับสนกับพรบอื่นเราจะมี เทคนิคการจำยังไงไอ้มาตรฐาน คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยมันน่าจะอยู่ กลุ่มงานไหนกลุ่มงานถ้าถ้าแบบถ้าอยู่บริษัทน่ะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ของ เอช อาร์ เนาะ ของ เอช อาร์ ก็คือกลุ่มงานบุคคลนั่นแหละครับอันนี้ลิงก์เพื่อให้เพื่อนๆจำนะว่าถ้าเป็นคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมที่เป็นเลขานุการเนี่ยก็คือผู้อำนวยการสำนัก บริหารทรัพยากรบุคคล อ่าพอจะจำได้ไหมครับหรือหรือพอจะแยกออกไหมก็คือ ตัวมาตรฐานจริยธรรม ตัวนี้มันเป็นพฤติกรรมของบุคคลเนาะคนที่ดูแลพฤติกรรมของบุคคลก็คือฝ่าย เอช อาร์ ฝ่าย เอช อาร์ ของหน่วยงานราชการก็คือ อ่าสำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคลนั่นแหละครับเพราะฉะนั้น เลขานุการของประกาศตัวนี้ก็คือประกาศจริยธรรมคือการประพฤติของบุคคลเนี่ย ก็คือผู้อำนวยการสำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับอันนี้หาจุดจำให้เพื่อนๆนะ และผู้ช่วยเลขานุการนะครับก็สามารถอ่าคือเลขานุการนี้ก็สามารถแต่งตั้งผู้ช่วยเลขานุการได้อีกสองคนนะครับ ทีนี้มาดูการพ้นตำแหน่งก่อนวาระอันนี้นะไม่ได้มีแก้ไขข้อความนะครับก็ พ้นตำแหน่งก่อนวาระนะครับก็ถ้าเกิดว่าภาย ถ้าเกิดพ้นตำแหน่งจะต้องแต่งตั้งใหม่ภายในสามสิบวันเนาะ แล้วก็ถ้าเหลือวาระไม่ถึง สามสิบวัน ถ้าเหลือวาระไม่ไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ อาจจะไม่แต่งตั้งใหม่ก็ได้นะ ทีนี้องค์ประชุมก็ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ เบี้ยประชุมของคณะกรรมการแปดร้อยบาทอันนี้ผ่านๆเพราะว่าไอเนี้ยมันสังเกตง่ายมันมีตัวเลขเดียวนั่นแหละเรื่องเบี้ยประชุมก็คือแปดร้อยบาทก็จำตัวเลขแปดร้อยไป นะครับ แล้วก็มาดูข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นเมนหลักของตัวประกาศก็คือ ประกาศตัวนี้มันจะมีคณะกรรมการหลักก็คือคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมนี่แหละครับของเจ้าหน้าที่และบุคลากรอื่นของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ มี อำนาจหน้าที่อะไรบ้างนะครับมีอยู่แปดข้อด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่ง เสนอแนะและให้คำปรึกษาแก่คณะกรรมการ สอง จัดทำแผนส่งเสริมจริยธรรมของข้าราชการของสำนักงาน สาม ให้ความเห็นในการกำหนดและปรับปรุงข้อกำหนดทางจริยธรรม สี่ กำหนดวิธีการในการรับเรื่องร้องเรียน การสอบสวนข้อเท็จจริง ห้า คุ้มครองและให้หลักประกันความเป็นอิสระและความเป็นกลาง หก กำกับติดตามรายงานผลการดำเนินการ ให้กับคณะกรรมการทราบ เจ็ด วินิจฉัยชี้ขาดปัญหาเกี่ยวกับข้อกำหนดทางจริยธรรมเอออันนี้เคยอยู่ข้อต้นๆเนาะอำนาจในการชี้ขาด อ่าชี้ขาดก็คือคณะกรรมการนี่แหละครับ แล้วก็แต่งตั้งอนุกรรมการช่วยปฏิบัติหน้าที่นะครับ มาเมนหลักก็ หนึ่งก็คือให้คำปรึกษาแก่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ สอง ทำแผนส่งเสริมจริยธรรม สามเนี่ย กำหนดและปรับปรุงข้อกำหนดทางจริยธรรมนะครับ สี่รับเรื่องร้องเรียนสอบสวนข้อเท็จจริง ห้า ให้หลักประกันเรื่องความอิสระและความเป็นกลาง หก กำกับติดตามและรายงานผลการดำเนินงานเพื่อรายงานให้คณะกรรมการทราบ เจ็ด วินิจฉัยชี้ขาดวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาเกี่ยวกับข้อกำหนดทางจริยธรรมเนาะ ข้อกำหนดทางจริยธรรมมันจะต่างจากตอนต้นนะตอนต้นเป็นชี้ฉัยวินิจขาดจะเป็นคณะกรรมการแต่อันเนี้ย เป็นข้อกำหนดทางจริยธรรม ก็จะเป็นตัวตัวตัวที่เล็กกว่าตัวกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะ แล้วก็แต่งตั้งอนุกรรมการเพื่อช่วยปฏิบัติหน้าที่ตามกฎตามตัวกมจนะครับ ก็ โอเค จบคลิปนะครับ คลิปนี้ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นการรีเมคนะครับ ก็ใช้เวลาเนื้อหาไม่เยอะนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดในในคลิปนี้แล้วก็ในคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้มาทำใหม่ปรับปรุงให้ แล้วก็อ่ามันมีสองฉบับนะครับ ก็มีคอมเมนต์มาว่ามันมีตรงนี้ต่างตรงนี้ต่างนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนอ่าขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่มาร่วมอ่าที่เสนอแนะหรือว่าชี้จุดในข้อบกพร่องนะครับ ซึ่งบางทีอ่ะผมก็จะ อ่าทำคือตอนเนี้ยคือทุกอย่างนะผมทำเองคนเดียวรันเองคนเดียวหมดเลยนะครับ ทั้งทำสรุปเนื้อหาอัดคลิปทำ ทำพอยต์อะไรทำเองคนคนคนเดียวหมดเลย เพราะฉะนั้นข้อผิดพลาดมันก็อาจจะเกิดมีได้บ้างนะครับ ก็อาศัยเพื่อนๆนะครับ ถือว่าเรียนรู้ร่วมกันนะครับ มีตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องตรงส่วนไหนก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีรับคำความคิดเห็นและคำชี้แนะของเพื่อนๆนะครับ อย่างคลิปนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนมากเลยนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าคือผมก็อัดอัดคลิปไปแล้วมัน เสียงมันหายก็ไม่รู้นะครับ คือพอจะทราบแล้วแหละก็คือตอนนั้นอัดไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอะแบตแบตตัวตัวตัวไมค์ผมอะน่าน่าจะหมดแล้วมันก็เลยทำให้เสียงหาย ทีเนี้ยก็เลยมาอัดใหม่นะครับ ก็เนี่ยครับสั้นๆเล็กๆน้อยๆที่จะบอกกล่าวกับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจและติดตามกันรวมทั้งให้ความคิดเห็นนะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวคบพบกันคลิปต่อไปนะครับ มี ตัวนี้มีสามคลิปเนาะมีอีกตัวหนึ่งคือเปรียบเทียบประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามอีกด้วยนะครับ